อ๋อนี่
สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคนชอบการ์ดไฟแวนการ์ดเขากลับมาชิงแวนดีวันนี้ตบมือแล้ว
เอ๊
ยูฮูอ่าโอ้ นี่ เดี๋ยวนะใครล็อกกล้องเนี่ย แล้วทำมือมันจับด้วยเนี่ย
<laughs>
อ้าว เดี๋ยว ที่แปะไว้อะไร
กรีดอน
กีดอนแต่เล่น
บาโลครับ
แต่เล่นบาโลโอเค ไปมากับบาโลลูกรักนะครับ
แน่นอน
นี่ วันนี้มาเจอกับ
ภูครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ภูครับผมภูครับผมภูสวัสดีครับ
วันนี้มาเล่นสามสาวไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ละเล่นอะไรเล่นอะไร
<laughs> ตอนนี้มาเล่นออฟฟิศครับผมอ่า
ออฟิศแปลว่าปลาทั้งหมด
ใช่
ไหน
ใช่
นี่เลย มันก็ถูกนะ
อ้าว ไม่เป็นการเสียนาฬิกา
ขอสับกองก่อน
สับฟังก่อนก็ได้อ่าลูกสาวเขามีผลที่ฉุบแล้ว ตอนนี้ อ่า ดี บี ทีศูนย์สี่นะครับออกเดือน
โอ้ย
เอ้ย
กุมภาพันธ์ใครยังไม่ได้ที
ขอโทษขอโทษ
พี กันได้นะครับ
ไม่เป็นไรพี่
ส่วน ซี พี ศูนย์สี่ ยังมีเหลืออยู่นะครับยังไม่หมดนะยังเป็น แยกสี
เฮ้ยไม่สับทั้งหมดเหรอ
ไม่สับ
แยกใบเอสพียังมี
โอเวอร์อยู่ข้างใต้อยู่แล้ว
แล้วก็ ซี พี ศูนย์ห้า เปิด P แล้วเดือนออกเดือนพฤษภาพียาวๆได้เลยนะครับ
รออีกทีห้าเดือน
อืม
ยิง
ถ่ายถ่ายเลยนะ
เอาเลยเลย
ชุบ
ขิงขิงขิง
กูแพ้แม่งเลยแพ้แม่งเลย
ขอบคุณนะ อย่าทำอย่างนั้น
น้อย
เป็นสามใบครับ
ขน
ฮะ
ขนลุกเลย เปลี่ยนสามมือ หนึ่ง
ชน
สอง
อย่าอย่าเฮ้ยผมอาจจะเป็นเหมือนแบบไม่รื้อฟื้นดีกว่า ไม่รื้อฟื้นดีกว่าเดี๋ยวจะพูดแบบเดี๋ยวเป็นแบบช็อตแล้วยกหัว
ฮะ
ช็อตแล้วยกหัวช็อตแล้วยกหัว
ฮะ
หยิบการ์ตูนให้พี่หน่อยดิ อยู่ฝั่งนี้
ใครส่งสูง
กำลังไอ้นี่
โอ้ เอาเลยนะครับ
อะไรครับพี่
จัว
เอาสามด้วยเอาสามเอาสี่มา
ทิ้ง ไลท์ ชาร์จผ่าน ชาร์จพีจี
ผมมาเดินจั่วครับ
อย่าทิ้งน้อง ทิ้งน้องน่ารักซะด้วย
ไม่ทันได้วนกองหรอก ผมเชื่อ <laughs> ผมเชื่ออย่างนั้น
เดี๋ยวนี้เขาเล่นกันเร็วนะฮะ
นี่ทิ้งฟอนต์ไปเลย
มีสองอย่างไม่
ไปครับ
อืม
หาโลกก่อน
อ่ะ
อ๋อ วัน วันนี้ครับเด็กๆในร้านครับเป็นทีมนะครับไปแข่ง ที่กรุงเทพก็มี ที่ เค เค จัดนะครับมีแวนในทีมประกอบด้วยแวน ดี วี และพรีเมียมอย่างละคน ก็ ชนะสามแพ้หนึ่งได้ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ
ใครใครทำแพ้ครับ
อันนี้เขายังไม่เขายังไม่ลงละเอียดมาให้
ผมจะประนามเขาครับ
เฮ้ย
ใจเย็นนะท่าน
ใจเย็น
ยัง
เมื่อลงครับดูสามใบ
โอเค
เฮ้ย
ไอเช่แน่นอน
ไอ้น้องรัก
แน่นอนจริง
<laughs>
ที่เหลือเรียงไว้ใต้กล่องครับ
แน่นอน
จ้า
ห้าพัน
แปดพัน การได้การก่อน
ขับออกไปส่งแล้วยังไม่เรียกว่าเสร็จครับเพราะว่าออกไปส่งแล้วต้องรอเขากลับมาแล้ว confirm ว่าโอเคถึงจะบอกว่าเสร็จแล้ว
รับก็ได้
แปดพัน ชี้นะ
อันไหนคิ
เนี่ยผมชี้นะผมชี้นะผมได้จริงนะ
โอ
โคตรห้ล่อเลยเรา
ยเวอร์จริง
โมโมคีใส่
ไม่
โบ
เลย
อยู่ ผ่านเลยครับ
ไม่ต้องไม่ต้องแล้ว ไม่เอาแล้วมันจบไทยอยู่ดี
ไงครับ
ทิ้งดอก
เตรียมพร้อมแล้ว
มันจิเลยอ่ะ
ไม่มีของเล่นเลยดิ
อ้าวแล้วแล้ว
หมื่นแวน
ดูนะ คนคนนี้จะหลอกหรือเปล่าเราไม่รู้นะ
โอเวอร์
อ่ะเข้ามาเลยเข้ามาเลย โอ้ยโทษครับโทษครับโทษครับ
โอ้ ย
ฮิว พลังข้างนี้อยู่ได้
อ้าว
แดม
เดมเดียว
ต้นหนึ่งครับ
สองหมื่น อืม เมื่อลง หรือ
เมื่อลง
เมื่อลง
แต่มีเทคแอคอีกนะโซบาแต่ไม่รู้จะใช้เปล่า
อ้าวแอคกว่าแอคกว่า
งานตีนี้สองหมื่นฮิตเทคฮิตเทคนะ
เอาเลย
อ้าวคิดคิดอะไรก็ได้นะจ๊ะ
โอเคผ่าน
โน ทิ้งมือหนึ่งใบ
เฮ้ย
ทิ้งสิ
อ่าไม่ไม่เป็นไร ขอบคุณครับ
ทิ้งไว้ที่กลางทาง
อ่า
หนึ่งสองสามอ่ะ หนึ่งนะผมโซบาหนึ่ง
อืม
อืม
เจอหนึ่งใบ
จ้า
มันก็แค่คืนที่จันทร์เต็มดวง
บวกห้าพัน
ครับผม
ได้ดิไม่รัก ไม่ไม่ทำอะไรกันอยู่แล้วโอเค
ที่ อ่านเลย
โอเค ผมก็ ช้าอยู่แล้วผมไม่
เออชิล
ไม่ไม่ซีเรียสอยู่แล้วเธอเนี่ยผมโคตรช้าเลยแหละมือผมเนี่ย
ชิลเลยโหย
เอาหนึ่งใบเข้าโซ่ จัว โซชาร์จชาร์จฮิล
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ครับ
หมื่น
เข้ามา
สาม โอเวอร์นะ
เออ
อีกแล้วอ่ะ
ว้าย
เดี๋ยวถ้าใครบอก over แล้ว over ไม่ออกนะ
แดม
ผ่านเธอหน้าขอ
เราขยันโม้จังเลย
ขอเบิ่มเบิ่ม
เดี๋ยวใครบอก over over ไม่ออกปรับหนึ่ง dam
เออบึ้มบ้ามเอ็กจัดเลยอ่ะผมจัดให้
ไม่ได้ครับพี่บอล
มันก็ต้องมีการบัฟกันบ้างครับ
เอ้ย
ไม่ชื่อกระเป๋าไม่รู้
อืม
สองสอง
เออ
โอ้ยป่ะ
ใจเย็น
ยัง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 
ใจยังไม่ทันได้ตีด้วยซ้ำเลย
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
ถ้าฝั่งนั้นโอเวอร์มาแตกเลยนะถึงถึงจะโล่งก็ไอเนี่ย
ไหล
โอ้
เอาบ้านสองก่อน
โอเค
บวกตัวละห้าพัน
จ้า
เอ้ย
บวกตัวละห้าพัน
ห้าพัน
อ่า
ไหน
ห้าพันโทเค็นสองตัว
ห้าพันโอเคแล้วก็แวนบวกถ้าเป็นอัลฟานักไนท์ใช่ไหมวะ
ใช่ใช่
อ่าบวกอีกห้าพัน
อืม
ตัดไปเลย
แต่ว่าอันนี้เอาปรับไปแล้วมันปรับไปแล้ว
แวนบวก
บวกปรับไป
มันปรับแล้ว
เออนี่บวกห้าพันนี้ด้วย
แล้ว ก็ปรับอันนี้ห้าห้าพันไปแล้วไง
อ่า มีหลายอันนะมีหลายอัน
แวนบวกอีกห้าพันนะ
ไม่เขาอยากขาย
อ่าโอเค
ใครสนใจแท่งนะครับ
แท่งอะไรอะครับ
ขายตรงขายตรง
ช่วยช่วยพูดคำว่าแท่งให้มันดีๆหน่อยครับ
แท่งได้พลังแท่งได้พลัง
อ่ะสามแปด
เข้าเลย
มาเป็นแท่งเลย
โอเวอร์นะ
โอเวอร์เลยอยากได้แดม
บึ้ม
คิ
เออ
อ๋อ
คิแวนพลังให้ข้างซ้าย
โอเค
คลิ
ฮิวฮิวได้
อยู่ได้อยู่ได้สอง
เราสามารถเปลี่ยนไปนี่ได้
พลังให้ ซ้ายแล้วกัน
สองแดม
อ้าวต้องมาอีกแล้ว
สองแดมครับ
ที่
ผมมาขี้
ฮะ
อ่าได้ฮิวให้ฮิวใบหนึ่ง
อ๋อโอเคเปิดเบิร์นอีกห้าพัน
ได้คีย์ด้วยเหรอ
ได้คิ
คีย์ให้แวนไม่ใช่เหรอ
คิให้แวนครับ
อ๋อโอเค
อ่า
ว่าผิดโอเค ตอนที่จำไม่ดี
จัด
เนี่ยเนี่ยคนวานคนวานเลย
ก็โกง
นู่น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 
เราฐานะคนวางผ่าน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 
ประนามประนาม ประนามประนามประนามครับ
ดีดีมานานแล้ว
ที่นี่คนดีอยู่แล้ว
อืมใช่ใช่ใช่
สี่หมื่นแปด
คนจะชิว
กรุณาเขาไม่เนี่ยสุภาพนะครับ สุภาพหน่อย
ทีเดียวครับพี่
ข้างนู้นเท่าไหร่
ครั้งนี้สองหมื่นสี่สาม
มันแรงยังวะ
รับ
โอ้โหครับ
หมายบอกแล้วแค่เขา
อืม
ชาร์จหนึ่งใบ
อืม
อันนี้เมื่อบูทโทเค็นนะผมบวกหมื่นห้ากดเลย
รับอยู่แล้ว
อ่ะ
ไป
แรง
ด้วยด้วยพลังกองทัพเงา
แค่ป่านนี้ก็จบแล้ว
อ่ะอันนี้ก็ ปึ๊บ
อืม
ไป
อืม
จั่วครับผ่านเลย
ผมบอกแล้วผมไม่อยากเจอหรอกออฟฟิศอะ
เดี๋ยวไล่เดี๋ยวไล่
ด้วยด้วยพลังกองทัพเงา
เกรดสี่ผมเจอได้หมดแหละอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ออฟฟิศอะ เหนื่อย โซชั่น
วันนี้เก็บสี่ไม่เก็บสี่ไม่ชิงไหม
นับ หนึ่ง อ่ะโอเคขาย
ตกเก็บสี่ร่วงลงแล้ว
ขายแท่ง
ไปอย่าขี้โม้เลย
ก็คือจะบอกว่า
แล้วหนึ่งโซชาร์จสี่
นอกจากเกรดสี่เขาเสริมอะ
หนึ่งสอง
พวกนี้เขาก็เสริมครับเกรดสามทั้งหมด
สาม
ปิด
โอเวอร์ไปแล้วนะ
ครับพี่
เออไม่ต้องมาขิงกันแล้วนะ
โอเวอร์ไปแล้ว
ไม่มีการรับแล้ว
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง มือเป็นตับเลยอะ
ดูไคเซอร์กับเซนไคเซอร์ ไหนเก่งกว่ากันครับ
สี่
โอ้ พระเจ้า
เดี๋ยวนะหน้าโตหรือตึกใบหยก
น้อย
ยังยังไม่เคยยังไม่เคย
จากสิบห้าก็พอ
แป๊บนะ เมื่อคืนถามไอ้ต้าไอ้ต้าตอบมาแล้วแต่ว่าเปิดแชทดูไม่ได้
มัน ถึงอยู่แล้วสิบห้า
เดี๋ยวเปิดแชทดูปั๊บต้องรอก่อน
อีกสอง
จำไม่ได้ว่ะมันนานละเดี๋ยว
โอ้โห
แม่งนึกชื่อคล้ายกันด้วยเดี๋ยวต้องเปิดให้ก่อนแต่ว่า เปิด
ปล่อยห้าบาทแทงหน่อย
ว่านั่น
แทงห้าบาท
โตหรือตึกใบหยก
ขอแท่งห้าบาทหน่อยครับ
แทงห้าบาท
ครับ
ปกติ
เนี่ยห้าบาทเขาอยู่ไหนตัวอะไรอ๋อ
ปลาปลาตัวเรื่อยๆ
นี่มันมันเต็มแล้ว
มาเต็มครับ
ต้องต้องบัฟเพิ่มอีกต้องบัฟเพิ่มอีก
โอ้โห หน้าตามัน
สุดยอด
เบนวอสเวลเลอร์
ฉันมีพลัง
โซสิบห้าแล้วนะ
ดูดิบินหน้าเป็นลูกเต่า
มือกี่ใบ
แปดใบ
อะไร
ตัดเศษหน่อยแล้วกัน
มีด้วยเหรอ
บัสสองแถวหน้าบวกห้าพัน
นี่ สามตัวเลย
ครับ
เติมของไปวอนเติมของ
เติมให้หมดเลย เฮ้ย
ไม่ยังไม่ทำ
ไป
หมื่นแปดแหวน
ให้กันก่อนเลย
ใครแทงใครแทงเก็บไว้ทันแล้ว
กัดได้กัดก่อน
อืม
ไกลเลย
เชี่ยหมื่นแปด
ปล่อยเลยพี่
โอเค
เฮ้อ
น่าจะหกหมื่นได้
โคตาละแรงโคตอนแรง
ทำไมทำไมออก
บาทหนึ่ง
ยัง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 
จัว
หลุดไหมน้อง
ดูดอันนั้นออกออกออก
ปักหน่อยครับมาได้
บวกหมื่นบวกขี้
ครับตอนนี้
หมื่นหมื่นห้า
ปันหน้า
เอาคิดมาละ
มันอยู่สินค้าหมายเลขสามนะครับ
ใช้โซ
ไปดูเด็กก่อนเดี๋ยวไป
เปลืองไปหมด
อืม
เฮ้ยอย่าพูดง่ายเดี๋ยว
ตัวไหน
สองหมื่นแปดสองคริ
เข้ามาพี่พี่คีคีกับน้องตายเลย
แนะนำ
เฮ้ย
เด็กมันไฟมือใหม่นะครับนี่
เฮ้ย
แล้วถ้าเราฮิวใส่เขา
และลิฟต์เท่าไหร่มันจะแพ้วะ
ฮิวยังไง
เอาไม่ตายไม่ตาย
ฮิว
โอ้
แรงเหลือเกิน
ทางนี้ อันนี้ก็บวกให้หมื่นหนึ่งนะมันคลายออกมา
เชลซีไม่รอดแล้วล่ะ
สายหากระดับภาคดี
สองที่
ครับสองคริ
ตับ
โอเวอร์
โอ้ my goodness
โอ้ โอแวน
อืม
จวดก่อน
อืม
ค่อยอีกแบบหนึ่ง
บัดดี้ใหม่ๆนะครับสินค้าภาษีพี่ปักหมุด
เกณฑ์หนึ่งครับ
อันนี้ตีเฉยๆยโสไงเดี๋ยวผ่านเลย
ให้ละ เอฟดี เก้าหรือ เอฟ ดี สิบใช้กล่องเดียวเล่นได้เลยครับ มันเป็น มันเป็น กล่อง
<sighs>
เอฟ ดี ศูนย์
เหนื่อยวะ
เป็น เค อาร์ จาก
คือเซอร์หน้าครับจนหนึ่งใบ
เจอเวอร์เข้าไปนะ
ยัง
กำลัง
ยังจะโอเวอร์มาเบรกกันอีกนะ
กำลัง กำลังบุกนะ
อืม
นี่ทำอย่างนี้ เฮ้ยเพอร์ส่วนด้วยโอ้ย ทำกันอย่างนี้
เดี๋ยวไม่ทำอะไรมากอ่ะติดใบโฟสอง
โอ้ยบวกหมื่น
แต่ไม่มีตังค์
โลกเขาเยอะ
มันคือมันคือแท่งอะไรอ่ะ
นานนะเดี๋ยวลดอีกนะให้เรา
มันคือเสาหินมันคือเสาหิน
หินจานเล็กหินจาน หินจานเล็กพี่วัน
ลงส
ว่า
เราลดที่นานไปสองพันหกแล้วใช่ป่ะ จากสามพันสองสองพันหกแล้วใช่ป่ะ
เก็บแท่งในมือแล้ว
บอลไม่ได้รถนะ
บาสองก่อน
โอเค
สามใบ
อืม
กองทัพเงาส่งกิมอู
บวกตัวละหมื่น
บวกตัวละหมื่นใช่
อย่านะอย่านะเดี๋ยวพี่ลดอีกด้วย อย่าให้หมั่นไส้
ก็ดูมือหน่อยดิมือถืออะไรอ่ะ
อ่ะ ให้ดูคำๆอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้ปะไม่ได้ปะ
ได้ครับเออเออ
โคตรเหรอ
เข้าเข้าเข้ามันได้เธอยังไม่เห็น
ขอดูกันขอดูกันอย่างนี้
อืม เหนื่อยอ่ะ
เพิ่มเพิ่มมันไม่โอเวอร์เลยไง
อ่ะมือมือมือ
ทำอะไรดู
เอานี่วิวแบบ
เฮ้ยจิงจอกเกาหางเลย
ทำอะไรได้ลุกปะ รีไทายเงาแล้ว
retire หนึ่งใบลุกได้หนึ่งลุกได้เรื่อยๆ retire ต่อหนึ่งใบ
โอเค
เดี๋ยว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 
โม โมไปกันเลย
จะบวกห้าพันพี่บอสห้าบาท
เออ มันมัน
มึงทำเป็นมึงทำเป็นบัต
ตัวมันห้าบาท
เอ่อห้าพันครับห้าพัน
ทำเป็นบัตเตอร์เบดกินหมาชมพูเลยนะ
แม่บอกทำอะไรมึง
กินกินหนึ่งตัวลูกกินหนึ่งตัว
แรงมาก
ขอขอขอแค่มีค่าคอร์สพี่บอล
มา จะตีแล้วครับ
ใช่นี่มันกิน
ตีมา
ไม่ได้แข่งบัดดี้ไฟท์นิวไดกันหรอครับ
ไม่มีคนเล่นครับ
อ่ะ
มีคนเล่นคนเล่นไปแข่งงานกรุงเทพกันเกลี้ยงเลย
เอ่ อ สองหมื่นห้า
เขาเขาบิดหนีมา
คนที่ศรัทธาไปหมดแล้ว
สองหมื่นห้า สามหมื่นสามหมื่นแปดสี่หมื่นสามสี่หมื่นสามบวกเพิ่มห้าสามครับพี่
โอ้
เบาเบาเบา
ห้าสามเข้าเลย เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
พี่จี้ คิ
เข้าเลย
ๆมือเปล่าพี่บอล
นี่
แรงยิบมาเลย
ฮิฮิเออ
อ๋อนี่
ฮะ
ใช่
คีแค่นั้น
อ่า
เอาหัวออนี่หมดเลย
อ๋อโอเค
โอเคแดมเดียว
อ๋อ
แดมเดียว
เขาอ๋อ
โอ้ยของดี
เขาจะลุก
อืมเขาจะลุกลุกคือ
ตีก่อนอ่ะทำให้อีกแดมหนึ่งสองห้า
สองห้า
อ่ะไม่เอาดีกว่าตีเรียดีกว่า
เอา
อ่า
เอา
ใจร้าย
เลือดเย็นนะเราอ่ะ
โยกข้างซะด้วย
ให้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 
อืม
อ่ะผมตีแบบ บูทเลย
มุดหลาบ
จะตีอยู่ที่ สองหมื่นห้าห้าหมื่น
เป๊ะ
ไปเลยนะ
ไปครับให้ห้าหมื่นเพอหกหมื่น
เป๊ะ
โอ้
โอ
หกหมื่น้
ย
แรงเนอะ
หกหมื่นเป๊ะ
เปิดเฮ้ยรถเยอะไปแล้ว
โห
ป้อนมีงง
โอ้โห
สี่หมื่นห้า เนี่ยหกหมื่น
หมด
หมด
อ่ะ retire พันสามตัวครับ
จ้า
การ์ดนี้มี double attack
ลุก
จ้า
เอ้ยพี่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
เอ้ยยังไง
เก็บคืนละเก็บคืนละ
อ่าลุกมาก็เป็น
เอาไปลุกอีกลุกอีก
สามหมื่นห้าสองที่ ผ่านเลย
เยอะ
รอดได้ไงวะ
แรงมาก รอดได้ยังไง ผมจะรอดยังไง
การพิจารณากันยังไง
อืม
เนี่ยฝนหมองมากเลยเฮ้ย พ่อบอกไม่สน พ่อไม่สน
ต้องมีเวฟเพิ่มโซชาสอง คุยได้ อ่ะหมื่นสามแวน
เห็นให้พ่อผลหนังสือคนนี้
กัดได้กัดก่อน
ผลหนังสือพี่ไปเป็นหมื่น
ปล่อยเลย
สองหมื่นสาม
เอาเสือยิงเสือก่อน
จั่ว
ปวกแหลกไม่รู้ว่าไหนจะ
สองหมื่นสามสองคริ
ขายก็ไม่ได้คืนก็ไม่ได้
แล้วมันเอาไปหมดแล้วอืม
แต่ก้อนผลเนี่ยยังขายลดราคาได้นะ
อืม
อ่ากดเทคนิคก่อนบัตหนึ่ง
แต่ถ้าปวกแหลกไม่มีใครเอา
ทิ้งทิ้งมือหนึ่งใบหยิบจากโซหนึ่งใบ อะไรก็ได้โอเวอร์
อืมเจ๊ เจ๊กูแล้ว
แล้วก็โซชาร์จหนึ่ง
แทนหนึ่งเลยค่ะอ๋อคือลดแล้วใช่ไหม
นี่ข้างนี้อะไรอ่ะพี่
แถวหน้าบวกห้าพัน มันจะเป็นสองหมื่นห้าสองหมื่นห้า
นี่พีจีไหมครับพีจีแวนมาเลย
โอเค
ฝนสิป้อนฝนสิ
ออกครั้งนี้
โอเค
อืม เหนื่อยเหนื่อยมาก สามหมื่นห้า สองคิ
ก่อนจะได้กินบ้าง
ครับ กาดไหวไหมเนี่ยเธอหน้า พลาดเลย ไม่
รอ เฮ้อ
โอ้โหเฮ้ย
มี เหนื่อย
เฮ้ย รีบเขารีบอ่ะ
สดๆเลย
ได้
ฟอน
อืม
ขี้อ๋อนี่
โอ้โห
อืม
สองแปดสามแปดดีแวนสองขี้
สามแปด ให้โอเวอร์
ผ่านเลย
จูวะจะเอาแล้วฮัลโหล เออ จูวะ
โหลแฮปปี้เวิร์
เปิดซะหน่อย
เพอครับ
แข่งเพอแข่งเพอ
ผมผมเพอครับทุกคน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
นะครับ
ทุกคนผมเพอครับ
ด้านข้าง
อืม
ทุกคนครับ
ว่าไงครับ
ให้ดูมือไหม
อืม
เฮ้ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขี้โชว์
ถ้ากล้องอะได้
อ้าวพี่บอลให้กล้องดู
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอวดอย่าเพิ่งอวด
ถ้าถ้า
ทุกคนครับ
ขี้อวด
กล้องอะ
โชว์ความรวยโชว์ความรวย
โชว์ความรวยหน่อย
ถ้ากล้องอะได้ แต่ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้
ขอดูบ้างไม่ได้หรอ
อย่า
โคตรขัดใจกันจริง
อ่ะให้ดูแล้ว
โอ้โห
โอเคครับ
ให้ให้ดูสลิป
ใจดีจัง
อวดสลิปนะ
นี่
อ่า
พี่น้องสนนี้นายอยากเส้นหนอนอย่างนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย
คุณภูเขาอยากอวดสลิป
เล่นไม่ เล่นไม่ได้ เล่นไม่ได้
ต้นบทเท่าไหร่นะ
สองหมื่นแวนการ์ด ฮิตโซชาร์จไงแดม แต่
เพื่อไงเพื่อมา
ไง
ฮิตโซชาร์จ
เพอเพอเพอ
ฮิตโซชาร์จ
หมดเลย
อ่ะเข้ามา ปล่อยครับ
เออ
อ่า
วัด
ใช่เถอะมันเหลืออยู่สามใบนะใช่เถอะ
คุ้มเลยร้อยเก้าเก้า
มันไม่มันไม่อยู่ไหนอะ
โปเกตสองพี่
จัว ดูดคาย พี่บอล ไม่ได้อะ ไม่ได้แล้วผ่านครับ
เกรดสองที่จอบเสริมแมกโนเลีย หมดยัง มันบอกว่าเติมได้ไหม
ขนลุกว่ะ
ขนลุกคัก
สีจอบใช้
ขนลุกว่ะ
หน่อยดิ
ผมไม่ทำอะไรละขอมาสองเลย
ที่จอบ
โอเค
ครับ
มีหลายตัวเลยที่จอบแมกโนเลียเนี่ย
อันนี้อ๋อ ไม่เทิร์นไม่เทิร์นไม่เทิร์น
ทั้งหมดเหรอ
ไม่
ไม่รู้เหมือนกัน
ห้าบาท
เติมได้ใช่ป่ะล่ะ
พันห้าพันครับ
อ๋อถ้ามันหมดก็หมดมันเป็นชุดใหม่เติมไม่ได้นะ
สิบแปด
สิบแปดเข้าเลย กี้ไป อยู่นี่แน่นอน
แล้ววันนี้มึงเช็คของตัวนี้ไม่มีใช่ไหมจอบเนี่ย
อ่ะ ไม่เอาข้างนี้ก่อน สามสาม
ผ่านพี่ก็ตายแล้วเนาะ
เด็กเอา
เราก็ต้องตีให้ตายสิ
ผ่านพี่ก็ตายแล้วเนาะ เมื่อกี้จังหวะที่จะจังหวะตี soul charge อ่ะคือจะเอาไอ้นี่ไว้พอเข้า soul อ่ะแล้วมันจะได้จั่วหนึ่งแล้วก็จังหวะที่มันคายออกมาก็กดเทคไอ้นี่อีกทีหนึ่ง
ไม่มันพี่ไม่มีคอบานนะ
มีตัวไงเดียวมา
ตัวไหนอ่ะ
มันคายมัน เมื่อกี้มีไงเดียวไม่ใช่เหรอ
ไม่มันมีไงมันมีแค่ดำเดียวพี่
เออวะ
พี่ก็เล่นไม่ได้อยู่ดี ผมก็ถึงบอกว่าพี่จะตีก่อนทำไมก็งง
เออ
เพราะเทคแวนบาร์หนึ่งใช่ไหมพี่เทคนี้ต้องบาร์อีก
ใช่ใช่
เทคได้เทคนี้ต้องบาร์อีกหนึ่ง
แดมไม่พอ แย่ปะ ทำไมพอจังหวะแห่แม่งติดตกโอเวอร์
แต่เอาจริงก็จังหวะแห่พี่ถ้าผมไม่ตกโอเวอร์ผมแพ้แล้วแต่พอลาเลตเกมมาพี่ปิดผม <laughs> เยอะ โอ้ยอย่างเงี้ยพี่ปิดผมอะ
รวย
รวยเลย
อย่างนี้แหละไม่อยากเจอออฟฟิศหรอกเหนื่อย แม่ง
เอาไปอีกคน
ไอ้นี่ตกแดมอีกโหใส่อยู่ใบเดียว
เวทีเธอ เวทีทอง
สินค้าเบอร์หนึ่งเลยครับ
เออ โอเวอร์ตัวเดียวเท่านั้น
นี่ปิดแล้วใช่ไหม
ยัง
ยังยังเปิดยังเปิดอยู่ยังเปิดแล้ว
อ๋ออ๋อยังรันอยู่เนาะ
โดนออฟฟิศตบครับโดนออฟฟิศตบ ไอ้ภูมันตบผม
ยังก็ยัง
เดี๋ยวเขาตัดออกได้เขาตัด
ยังไม่ทำอะไรก่อน
เอ้ยเดี๋ยวเขาก็ตัดออก
อืม
หรือว่าถ้าพี่บอลขี้เกียจพี่บอลก็จะไม่ตัด
ไม่ได้นะอย่างนั้นนะ
มันจะมีสองตัวเรือนไงถ้ามีผมเราจะสามก็ฟาร์มอย่าง
ก็
พี่บอลไม่ตัดคลิปหรอกครับ เชื่อผม
แล้วสักพักหน้านี้หลุดก็ไม่จริง
ในในในไหนก็ได้นะช่วยโปรโมทสินค้าครับนี่ใครอยากซื้อ
ของดี
ซื้อเยอะๆนะครับ เมื่อกี้แท่งไม่พอนะครับ
นี่
ถ้าเกิดใครเล่นเบนวอตแท่งไม่พอนะครับ
แท่งละเท่าไหร่นะครับ
แท่งละเท่าไหร่วะ
ห้าบาท
อ๋อสี่สิบห้าครับผม ไปกดโค้ดลดราคาได้ครับผมซื้อเยอะก็ลดเยอะนะครับผมโอเคใช่แหละ
ขายของเก่งเราอะ
ใช่แหละ แล้วก็จะมีกล่องอ่าพวกกล่องแล้วก็ลูกเต๋านะครับผม
ขายหมดแน่
นี่กล่องสวยครับพอดีพอดี
กล่องสวยกล่องกล่องใบละร้อยเก้าเก้า
นี่ ใช่เก็บอันนี้ข้างในเป็นผ้านุ่มนะครับผม
อ่าอยู่ได้ครับ
อ่าสลิปสองชั้นครับสลิปสองชั้น
ใช่ครับใช่
ใส่ได้
เก็บลูกเต๋าให้ด้วย
น่ารักมาก
ขายขายตรงขายตรง
แล้วก็เดินหน้าครับ ดี บี ที
อ้าว
ศูนย์สี่
คนนี้คนนี้คนไหน คนนี้นะ เอาอยู่ในนักผู้ชนะครับ
แล้วก็เดินหน้าผม B ดี บี ที ศูนย์สี่นะครับผม
ใช่ครับแล้วก็เมเมเมษา
รอเลยครับรอเลย
แอล บี ที ศูนย์สองสีชมพูของเสริมครับ
ไอ้มีนามีนาต้องมีนา
อ๋อมีนาเหรอ
มีนามีนา
อ้าวแล้วแล้วเดือนหน้าไม่ใช่ บี ที ศูนย์สี่เหรอ
เนื้อบีทีศูนย์สี่
เดือนหน้ากลางประมาณกลางกลางเดือนมีดีศูนย์สี่นะครับผมแล้วก็
โอ้โห
ต้นมีนาจะเป็นของสีชมพูครับผมสำหรับใครที่รอสีชมพูก็
น้องๆเก็บตังค์รอได้เลยนะครับสีชมพู
ไปซื้อกัน ใช่ครับผม
ไคลิเก่งไคลิเก่ง
เตรียม pre-order ได้เลย
ซื้อก่อนเก่งก่อน
ใครยังไม่มี เอส ดี ซื้อ เอส ดี ไว้ก่อนนะครับก่อนที่จะหมดจากโลกไป
ครับผม พี่พงษ์ไลฟ์สดทุกวันนะครับไปกดโค้ดลดราคาได้
ครับ ตั้งแต่เที่ยงวันยันสองตั้งตีสองนะครับ วันนี้วันนี้วันเสาร์น่าจะปิดถึงตีห้าถึงหกโมง
ไม่ ไม่รู้ขยันอะไรนะ
มาสั่งได้ครับ
ขายกันเก่งจัง ขายกันเก่งจังอะ
อ่ะถ่ายคลิปไว้แล้วขายของเลยโอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับไปแล้วครับสวัสดีครับ